สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเจอกันในหน่วย สื่อสารนั่นเอง เด็กๆ คะอ่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความหมายของการสื่อสารอ่าเด็กๆ คะ ตอนนี้คุณครูมุ่ยกำลังอะไรอยู่คะ พูดอยู่ใช่ไหมคะ แสดงว่าคุณครูมุ่ยกำลังเป็นยังไงคะอ่าสื่อสารให้เด็กๆ ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆอ่าได้เรียนรู้นะคะ ครูมุ่ยพูดไปแสดงว่าครูมุ่ยเป็นผู้ผู้อะไรคะ ผู้ส่งสารนั่นเองนะคะ แล้วเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปอ่านคำคล้องจองพร้อมคุณครูมุ่ยเลยค่ะอ่ะอ่านตามคุณครูมุ่ยก่อนหนึ่งรอบแล้วเด็กๆอ่านพร้อมคุณครูอีกแล้วเราจะไปทำท่าประกอบคำคล้องจองด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ถ้าพร้อมแล้วมาท่องคำคล้องจองกันเลยค่ะเด็กๆ ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ เสียงใครเคาะประตู แอด รีบเปิดออกดู อ๋อเจ้ากระต่ายหูยาว ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ เสียงใครเคาะประตู แอด รีบเปิดออกดู อ๋อเจ้าจระเข้ฟันยาว ถ้าเด็กๆท่องคำคล้องจองได้แล้ว อย่าลืมไปทำท่าประกอบกันเลย เอามือข้างขวาขึ้นมา แล้วทำท่าเคาะประตูไปพร้อมๆกัน พร้อมๆคำคล้องจองเลยค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ เสียงใครเคาะประตู แอด รีบเปิดออกดู อ๋อเจ้ากระต่ายหูยาว ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ เสียงใครเคาะประตู แอด รีบเปิดออกดู อ๋อเจ้ากระต่ายฟันยาว เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเราไปดูความหมายของการสื่อสารกันเลยค่ะ แต่ว่า
รู้ความหมายของการสื่อสารกันค่ะ การส่งข้อมูล หรือสื่อต่างๆ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ไปยังผู้รับ และรูปแบบของการสื่อสารแบ่งออกเป็นสองรูปแบบค่ะเด็กๆ รูปแบบที่หนึ่ง การสื่อสารทางเดียว เป็นการส่งข่าวสาร หรือการสื่อความหมายไปยังผู้รับแต่เพียงฝ่ายเดียวที่ผู้รับไม่สามารถมีการตอบสนองกลับได้ เช่น การฟังวิทยุ การชมโทรทัศน์ และการส่งอีเมลค่ะเด็กๆ สอง การสื่อสารสองทาง เป็นการสื่อสารหรือการสื่อความหมายที่ผู้รับมีโอกาสตอบสนองมายังผู้ส่งได้ในทันที โดยที่ผู้ส่งและผู้รับอาจจะอยู่ต่อหน้ากัน หรืออาจจะอยู่คนละสถานที่ก็ได้ค่ะเด็กๆ ต่างผลัดกันทำหน้าที่เป็นทั้งผู้ส่งและผู้รับในเวลาเดียวกัน เช่น การคุยโทรศัพท์ การเรียนหนังสือ และการประชุมค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ความหมายของการสื่อสาร แต่ในโลกของเราการสื่อสารไม่ใช่มนุษย์อย่างเดียวที่สามารถสื่อสารได้ แต่สัตว์ก็มีวิธีสื่อสารเช่นกันนะคะเด็กๆ เด็กๆลองไปสังเกตนะคะ สัตว์เลี้ยงของตัวเอง ว่าเขามีการสื่อสารกับเราอย่างไร หรือว่าเขามีการสื่อสารกับสัตว์ด้วยกันอย่างไรนะคะเด็กๆ
ไงกันบ้างคะเด็กๆ การสื่อสารแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือการสื่อสารทางเดียวและการสื่อสารสองทางนั่นเองใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆอ่าจำได้แล้วเด็กๆไปวาดรูปเครื่องมือสื่อสารนะคะอ่าเครื่องมือสื่อสารที่ใช้ในการสื่อสารทางเดียวอ่าการสื่อสารทางเดียวไม่ว่าจะเป็นวิทยุใช่ไหมคะอ่าโทรทัศน์ใช่ไหมคะ โทรทัศน์แล้วก็อะไรคะอ่าการส่งจดหมายหรืออีเมลนั่นเอง เด็กๆวาดรูปและเขียนชื่อตามรูปหรือคำศัพท์ด้วยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เจอกันในวันถัดไปค่ะ บ๊ายบาย